เอาละครับผมก็ขอสวีดัสสวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาณจารย์กันอีกเช่นเคยกันนะครับผมใน part นี้นะครับผมก็จะมี meta เซตทีม PVP สุดถึกสุดโหดนะครับที่จะมาแนะนำทุกคนนะครับซึ่งเซตเนี้ยครับเราสามารถปล่อยมันปล่อย skill แบบ auto ได้เลยครับโดยที่เราไม่ต้องไปควบคุมหรือว่า control อะไรเลยเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทีมที่จัดในทีมนี้ครับจัดด้วยอะไรกันบ้างนะครับและสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกครับต้องร้านนี้เลย Over Top Up นะครับสะดวกประหยัดปลอดภัยรวดเร็วทันใจครับและตอนนี้ครับสำหรับ ไอ ดี ท่านใดนะครับที่ติดบั๊กการเติมเงินนะครับทางร้านสามารถแก้ได้แล้วนะครับก็สามารถติดต่อไปทางร้าน Over Top Up ได้เลยลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมโอเคครับ meta ทีมที่ผมจะพูดถึงใน part นี้นะครับจะเป็น meta ทีมพิษ นะครับกึ่งไฟแล้วก็จะเป็นในรูปแบบของการเพิ่มความถึกเข้ามาด้วยในกรณีที่เราจะปล่อยให้ทีมตี auto ครับมันต้องมีเรื่องของความถึกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทีมเนี้ยมีตัวอะไรกันบ้างอันนี้จะเป็นรูปแบบทีมไว้ PVP โดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับกรณีแบบสายที่อยาก auto แบบชิวๆแบบผมปล่อย auto แล้วไม่ต้องทำอะไรเลยถ้ามีหลงๆจะดีมากซึ่งในตอนนี้ครับผมเล่นเป็นเซตของปู่พิษจะเป็น main หลักนะครับปู่กับหลานต้องคู่กันตลอดนะครับในการเล่น skill ในโซนนี้ครับเพราะว่าทางของหลานครับมันจะมีเรื่องของความสามารถในการใบ้ skill เนาะใบ้วุ่นวายแล้วก็เยาะเย้ยนะครับสำหรับสายที่เป็นแบบสายควบคุมโดยเฉพาะเลยถ้าทีมอีกฝั่งอ่ะเป็นทีมของหัวอู่นะครับผมบอกเลยนะหัวอู่แทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับทุกคนนะครับก็จะเป็น skill ของวงแหวนที่สี่นะนี่เห็นไหม skill นี้ครับจะมีโอกาสมึนงง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn นะครับแล้วก็หากเป้าหมายได้รับพิษสามชั้นชั้นต่อไปครับจะเพิ่มมึนงงถึงสอง turn กันเลยทีเดียวนะฮะบอกเลยว่าไม่ได้ทำอะไรแน่นอนนะฮะทุกคนเนี่ยวงแหวนก็จะตัดเป็นอย่างนี้นะครับก็คือจะเป็นแมงมุมแมงมุมแมงมุมงูนะครับก็จะเป็นสอง สอง สอง หนึ่งนะครับสำหรับหลานปู่นะส่วนตัวต่อมาครับอ้วนไฟนะครับก็จะใช้เป็นป่องป่องเสือเสือนะครับยิ่งวงแหวนยิ่งสูงขึ้นครับวงแหวน ห้าหมื่น ปีบอกเลยว่าจะค่อนข้างที่จะแผดเผาได้แรงมากๆเลยนะครับสำหรับ skill ที่สี่ของอ้วนนะฮะก็จะมีอัตรา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะแผดเผาเป้าหมายสอง turn นะครับถ้า damage critical โอกาสจะเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะฮะในส่วนของอ้วนครับเพิ่มเติมจะอัพเป็นของ damage นะครับอัพ crit rate ประมาณ ยี่สิบแต้มที่เหลือเอาลง crit damage ไปได้เลยครับก็ได้เผาแรงๆเนาะอ่าส่วนวงแหวนของปู่พิษนะครับจะใช้เป็นงูแมงมุมงูแมงมุมนะครับก็ใน turn แรกครับเราจะปล่อยตัวนี้ไปก่อนเนาะปล่อยวงวงพิษไปก่อนพอปล่อยวงพิษเสร็จแล้วที่เหลือเราตีธรรมดาได้เลยครับไม่ต้องปล่อย skill อะไรละนะฮะตัวต่อมาครับอันนิ่งนะครับอันนิ่งผมจะเล่นเป็นวงแหวนสาย heal โดยเฉพาะเลยนะครับเวลาตีแล้วมันจะเพิ่ม heal เพิ่มอะไรอ่ะจะทำให้ตัวละครในทีมเราอ่ะ heal ได้แรงมากขึ้นนะครับเพราะว่าจะเป็นความสามารถของวงแหวนที่สี่ด้วยนะครับอัพ max เอช พี ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การตีธรรมดาในโซนวงแหวนนี้ด้วยนะครับเห็นไหมจำนวนรักษาสูงขึ้นถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับก็จะเป็นตีแล้วก็จะเด้งกลับมารักษารักษาเพื่อจะได้เล่นในรูปแบบของทีมถึกมากขึ้นเมื่อเราได้โซนของรูปแบบการรักษาแล้วสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยครับก็คือตัวถึกประจำทีมของเรานั่นคือกูหลงนั่นเองกูหลงเล่นประมาณสี่ดาวก็ได้เรียบร้อยนะเล่นได้แล้วนะครับสี่ดาวเนาะก็ใช้เป็นวงแหวนโล่โล่ดอกไม้ดอกไม้นะครับจะเป็นสอง สอง หนึ่ง หนึ่งนั่นเองนะครับก็จะเป็นเรื่องของเจาะเกราะนะครับเพราะว่ามันจะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำมึนงงหนึ่ง turn นะครับก็จะทำเล่นแบบว่า ให้ฝ่ายแทบไม่ได้ทำอะไรเลยนั่นแหละก็จะโกงไปอีกแบบ ส่วนวันที่สี่ครับก็จะเป็นเรื่องของโล่กระดูกนะครับให้ฝ่ายตนเองทั้งหมดต่อเนื่องหนึ่ง turn นะครับค่า damage ของโล่คือ เก้าจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ของกูลงนั่นเองอ่าเซตทีมก็จะประมาณนี้ครับก็นั่นแหละก็อ้วนไฟสักสองดาวครับอันนิ่งสองดาวที่เหลือก็จะเป็นสี่ดาวก็เพียงพอละไม่ต้องปั้นอะไรเพิ่มแล้วนะครับสี่ดาวประมาณนี้นั่นจะเป็นเซตทีม พี วี พี นั่นเองโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเวลาผมปล่อย auto ปล่อยในรูปแบบอะไรกันบ้างอ่าอันดับแรกผมว่าคงต้องไปหาเพื่อนในการ พี วี พี แล้วกัน เอาคนที่แบบว่าตอนนี้แล้วกันออนไลน์ไปห้านาทีแล้ว คือเขาท้ามาบ่อยบ้างแต่ผมไม่ได้กดไปนะครับก็เปิดศึกไปเลย power อยู่ที่ สามแสนสองหมื่น นะฮะ ก็เปิดศึกไปเป็นเซตประมาณนี้ครับ อันนี้ผมขอทดสอบในการต่อสู้แบบ เอ ไอ ไปก่อนเนาะ สามารถลองไปปรับทีมตามกันได้ครับ แล้ววงแหวนก็ลองปรับปรับกันดูครับ อาจจะทำเหมือนกันก็ได้ แต่ว่าอาจจะปรับอีกแบบขึ้นอยู่ทีมของเรานะครับว่ามีทีมในรูปแบบไหนกันบ้างนะครับ อ่า อีกฝ่ายเอาทีมมาแค่ห้าตัวละครนะครับผม ส่วน auto นะครับผมจะใช้เป็นหนึ่งคูณหนึ่งเนาะเพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพนะครับ อันดับแรกครับคลิกที่ปู่พิษเนาะ ปรับให้เป็น skill งูเนาะ แล้วก็อันนี้ปรับให้เป็น skill buff แล้วก็ติ๊กที่ปู่พิษปุ๊บให้ปีลูกศรสีฟ้านี้ขึ้นมา ส่วนหลานครับใช้เป็น auto ไปก่อน นะพอมีหลานตรงนี้ปุ๊บ เวลาอันนี้ buff ปุ๊บมันจะลงที่ปู่พิษทันทีเลยก็คือ buff ให้ปู่พิษ ที่เหลือเราก็ปล่อย auto ไปก่อนครับ ปุ๊บโอเค buff ให้ปู่พิษแล้วเราเอาม้าออกได้เลย จากนั้นอันนี้ก็กลับเป็นตีธรรมดาปกติ เนี่ยปู่พิษก็จะทำการวางวง หลานก็จะทำ พ่นพิษต่อนะครับอ่าที่เหลือก็รอแค่เวลาเขาตายแค่นั้นเองนะครับ วิธีประมาณนี้นะครับอันนี้ผมทำแบบช้าๆเนาะอีกสักรอบแล้วกันนะให้ทุกคนได้เห็นภาพอันนี้ทีมเขาแบบจัดน้อยไปหน่อยแสดงว่าเขาเพิ่งปรับวงแหวนใหม่อ่าผมขอหาทีมที่ power สูงๆหน่อยแล้วกันมันก็จะเร็วกันขึ้นหน่อยนะครับรอยฝ่ายจัดทีมก่อนเขาจะ พี วี พี กับเราไว้เนี่ยเออโอเคยัง พี วี พี อยู่คิดว่าไม่ พี วี พี ซะแล้ว ซึ่งผมบอกได้เลยครับเซตทีมเนี่ยเราสามารถทำในรูปแบบของการลงพวกวอลคิวได้หรือว่ากิจกรรมต่างๆการเมืองการอะไรอ่ะได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นเซตถึกนะฮะ แล้วก็เปิด auto ไปเลย นะครับ ปรับ skill ให้เร็วๆเลยนะครับ ปึ๊บแล้วก็ติ๊ก ตอนนี้เอาเป็นเป็น auto ไปก่อนปึ๊บ หรือว่าใครจะใช้เป็นแบบนี้ไปก็ได้ skill วิญญาณเราหายไปเลยเว้ยทุกคน เอาละ อีกฝ่ายเขาจะทำยังไงต่อ ไม่เป็นไรเราปล่อย skill ช้าแต่เรายังถึกอยู่ ปึ๊บอืม นี่ buff ไป นี่แหละสิ่งที่เรารอ เอา buff ออกเปลี่ยนไปตีธรรมดา โอพิษวางวง ปึ๊บ อ่านี่เห็นไหมติดมึงงงกุยเหมยทำอะไรไม่ได้ละ ที่เหลือเราก็เปลี่ยนเป็นตีธรรมดาก็ได้แต่ว่าปลด auto ไปได้เลยนะครับ ที่เหลือก็ประมาณนี้ครับทุกคนตอนนี้ก็กลับเป็น ตีหมู่ก็ได้ อ่ามา ปล่อยเลยครับทุกคน ปล่อยยาวๆ ที่เหลือก็รอเวลาชิวๆครับทุกคน เราวางวงตามเงื่อนไขทุกอย่างละ ทีมเราก็เด้งเลือดกันมันๆน่ะ ปุ๊บวนไปปล่อย skill ไป นี่ ตอดกันมัน บอกเลยตอดกันมัน อีกฝ่าย auto ป่ะเนี่ย เออฮิวฮิว เอ ทีมถึกทีมถึก อ่า ตอนนี้วงพิษเราหายแล้วนะ เราก็เตรียมปล่อยวงพิษกันอีกรอบหนึ่ง อันนี้เปิดเป็นปั๊บติ๊กที่ ตุกปอกันอีกรอบนะครับ บอกเลยว่าเอากันไม่ลงนะฮะ เอาไม่ลงแน่นอน เล่นกันอย่างนี้ จนกว่าอีกฝ่ายจะกดออกหรือไม่ก็หมดเวลาการ พี พี นั่นเอง มา เริ่ม loop ที่หนึ่งใหม่อีกรอบหนึ่ง buff ไป skill นั้นยังไม่พอนะ เพราะว่ามันต้องใช้สี่วงนะครับ อยู่ยานสี่วงในการปล่อย เราสามารถรอ turn ต่อไปได้ อ่าก็ไปรออีกสอง turn นี่เขาเผาเรารัวๆดูสิใครจะยอมแพ้ก่อน ผมบอกเลยว่าเบื่อกันไปข้างหนึ่งเลยทุกคน พิษไป เอาแล้วเอาแล้ว เอาถึงขั้นร้องไห้ พ่นไฟ นี่ ปุ๊บโอเคเข้าลูปเรียบร้อยจากนั้นเรากลับไปตีธรรมดาได้ แต่ว่าเราจะปรับเป็นฮิวก็ได้นะเพื่อจะได้ฮิวทั้งหมด นะฮะเลือดก็จะเต็มกลับมาปกติ เนี่ยก็จะปรับแค่ประมาณนี้ครับทุกคนที่เหลือก็ไม่ต้องอะไรละ ไม่ต้องแบบ set skill จะตีตัวไหนก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอาให้เบื่อกันไปข้างหนึ่งกันเลยทุกคน <laughs> นี่ฮิวกลับคืนมาจากนั้นเราก็กลับไปตีธรรมดาปกติ นี่เอาอีกฝ่ายเริ่มไม่ไหวแล้วเริ่มไม่ไหวแล้ว เอาหายไปสาม เฮ้ยตอนนี้เออหลงหมาขัวไปเลยครับ ตอนนี้เราก็กลับเป็นตีบูสามโมงเหมือนเดิมอันนี้ก็ปั๊บตีเออหลง ตอนนี้ฝ่ายเริ่มคิดหนักแล้วทุกคนเราใช้เวลาการตีค่อนข้างที่จะนานแต่รู้สึกว่าทีมเราแทบไม่ได้เสียตัวละครไปเลย อ่ะอีกฝ่ายเขาจะทำยังไงเฮ้ยเดี๋ยวสิ เขาจะยื้อเวลากับเราเหรอ นี่ตันไป เหลือตีธรรมดาได้ตอนนี้เหลือเออหลงตัวเดียวครับ เราต้องฆ่ากุยเม่ยด้วยนะไม่นั้นเดี๋ยวเขาใช้ Time Stone แหมตอนนี้เขาตายละ ที่เหลือก็เหลือแต่เออหลงของเขาตัวเดียวดูสิว่าจะปล่อย เอ็ม สิบหก หรือเปล่า ปึ้ม นี่ลด damage ไป ตีกันยาวๆ อ่ะ ล็อก skill วิญญาณ ปุ๊บ เรียบร้อยนะครับทุกคน เราก็จะชนะมาได้แบบชิวๆเลย ปล่อย auto ได้ค่อนข้างที่จะยาวมากๆนะครับ ก็ damage ที่ทำไปนะครับ เห็นไหม ปริมาณรักษา เจ็ดแสนเก้าหมื่น โอ้โห เกือบ แปดแสน เอช พี ที่รักษานะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็น damage ของอ้วนไฟและก็ปู่พิษนะครับ แล้วก็จะมีของกูหลงด้วยนั่นเองนะครับ ก็บอกเลยว่าเจอทีมอีกฝ่าย อีกฝ่ายก็แทบจะทำอะไรไม่ได้ ถ้ารอบแรกไม่สามารถจดได้ครับ ก็จะมีรอบสองมาเอง รอบสอง รอบสาม จนกว่าอีกฝ่ายจะแบบท้อจนถึงขั้นออกเกมนะครับ เอาง่ายๆนะฮะ โอเคครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทีม พี วี พี สุดถึกสำหรับที่ผมนำมานำเสนอใน part นี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอประทานอภัยทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กด subscribe เพื่อให้พลาดการแจ้งเตือนคลิปผมใหม่ๆก่อนใครได้ละกัน แล้วเจอกันใน part ต่อไปนะฮะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ